Action.
สวัสดีครับ อยู่กับเบื้องหลังหวานใจผู้ใหญ่จำ EP
ผู้ใหญ่จำด้วยผู้ใหญ่จำ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับเบื้องหลังหวานใจผู้ใหญ่จอม EP
3นั่นเองนะครับ
เย่ อยู่ไหนครับบูมตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่จอมครับ บ้านของคุณนะครับ
ยังคงอยู่หลังเดิมนะครับบ้านผู้ใหญ่จอม
EP นี้น้องโยก็เริ่มหวั่นไหวครับ
นะครับ
แอบหวั่นไหวแอบสับสนในหัวใจครับ ว่าเอ้ยคุณนี่ยังไงกันแน่เนี่ย
เราก็แกล้งเขาแหละนะครับผมก็แกล้งไปแกล้งมาไม่รู้มันอะไรยังไงนะครับ
ฮะ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เขาก็เริ่มอยู่ได้ด้วยใช่ไหม
ก็ปรับตัวก็อยู่ก็ได้
เริ่มปรับตัวได้มากขึ้นเริ่มแบบอยู่อยากเริ่มมีความอยากอยู่โพชัยขึ้นมานิดนึง
ใช่ นิดนึงนิดเดียวนะครับทุกคน
นะ
ค่อยๆค่อยๆไต่ระดับเลเวล
นะครับไปเดี๋ยวไปถ่ายทำดีกว่าไปครับ
โอเค อิน3ฉาก 6.1 cut 1 take 1
นะ
ปิดประตูได้พ่อใช่
ลืม
คลิปโลคลิปโลลืมปิดประตูนะคลิปโล
เอามาชะลอตรงนี้ได้ดูแล้วตัดสินใจเดิน มั่นใจไปเลยเอาวะเป็นไงเป็นกัน
หาย เดินจังหวะด้วย ด้วยความที่แบบจะไปหาเรื่องเขาว่ามันแบบว่าอะไรวะมึงเล่นอย่างนี้ไม่โอเค นะ
I love you จริงๆ ไม่ได้หลอก
ตอนแรกเราเปิดแล้ว
I ไม่บอกให้ you ใจสลาย I จะรัก you ไปจนวันตาย
โยเดินออก
ซีรีส์วายอยากให้ดูผ
โยเดินออกู้แล้วเดินเข้าด้วยแล้วจอมยังไม่ต้องเดิน
ใหญ่จอม
Action.
นี่หมายความว่า ผมไม่ชอบที่คุณล้อเล่นแบบนี้นะ นี่ไง ผมไม่ชอบที่คุณล้อเล่นแบบนี้นะ
คือนายคิดว่าฉันบอกรักนายเหรอ เฮ้ย ฉันแค่อยากให้ทุกคนรักกัน นายจะคิดว่า ฉันบอกรักนายไหม
สองมา ก็จริงของที่มึงพูดแหละ ดีนะที่คนที่นี่เขาช่วยกูไว้อะ
มันเป็นซีนที่แบบว่าเขาขอ password Wi-Fi เราก็เลยเหมือนว่าจะเอา password Wi-Fi ให้เขาอะไรเงี้ยซึ่ง password Wi-Fi ของเรามันชื่อว่า I love you แล้วเขาก็เลยคิดว่าเราไปบอกรักเขาแต่จริงๆคือเราก็กวนเขาแหละ <laughs> เราก็ยอมรับว่าเรากวนเขาแหละแล้วก็เหมือนแอบบอกรักเขาทางอ้อมประมาณนี้ไปติดตามได้ครับ
ไอ้กล้องที่เห็นตีบทางเดินเอาเป็นแพนดีกว่าครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสมรภูมิรบครับ ระวังระเบิดนะครับทุกคน คุณเดินที่นี่คุณจะโดนระเบิดได้นะอะไรครับ
พาไปดูหน่อย
ตรงนี้เลยระเบิดลูกใหญ่ครับ
ทางนี้ได้นะลูก
ระวังครับระวังครับที่อันตรายครับ ระเบิดประมาณ5ก้อนครับ ถ้าเหยียบว่าคุณมีสิทธิ์คนล้อคุณเลยนะครับ
ไหนตรงนั้นก็มีข้างหน้าก็มี
โอ้ตรงนี้ก็มีครับ
จับไว้แบบนี้แหละ ข้างหน้ามีบ่อเยอะน่าจะตกรถเอา
มีหลุมไหม
เอ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใหญ่รถใช้
ชาวบ้านที่นี่เขารู้ไหมเนี่ย ว่าผู้ใหญ่บ้านของพวกเขาอ่ะเป็นพวกชอบแอป
จับไว้นี่แหละ ข้างหน้ามีหลุมอีกเยอะน่าจะตกอีก
เฮ้ย เฮ้ยโทษที เป็นไรไหม
จับไว้นี่แหละ จะบอกว่าเมื่อเช้าก่อนน้องภูมิมา มันมีอภินิหารหนึ่งเกิดรู้ป่ะแดดเนี่ยคือแทบไม่มีเลย แล้วเมื่อกี้ เมฆอ่ะเขาลอยมาเรื่อยๆยิ่งดูพยากรณ์อากาศฝนจะมาตรงนี้ อยู่ๆฝนก็หายไปแล้วกลายเป็นแดดอย่างที่เราเห็น
แดดแรงนะครับทุกคน
อภินิหารมากอุลตร้าแมน นะครับรู้สึกว่า เป็นนิมิตหมายอันดีในการที่ถ่ายทำให้เราเสร็จในวันนี้เพราะถ้าฝนตก
จบเลย
มันถ่ายต่อไม่ได้ไงใช่ไหมครับพื้นมันเปียกมันเลยถ่ายต่อไม่ได้แล้วเราเข้าป่าด้วยกลางป่ากลางเขา นะครับชอบไหมชอบไหมป่าแบบนี้
ชอบป่าชอบเขาไม่ชอบเราบ้างหรอ
ไม่ธรรมดาเด็กมันร้ายทุกคนติดตามมาได้ครับกับโรสวยๆเพราะเราเป็นโรป่ากันนะครับวันนี้เรามานอนกันต่างจังหวัดด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ต้องนอนด้วยกัน นะครับเราจะมาลุ้นกันว่าคืนนี้นะครับจะมีเรื่องเล่าอะไรหรือเปล่า อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่
ผมว่าอย่ามีเลยดีกว่า
เป็นได้
ขอให้ไม่มีดีกว่าครับนะครับถ้ามีเรื่องเล่าแสดงว่าพวกเราเจอครับ
ครับ <laughs> นะครับเอาไปถ่ายดีกว่านะครับไปถ่ายต่อครับ
ไม่ใช่จ้านี่ผู้ช่วยฉัน ขอโทษทีโทษทีเนี่ยขอโทษที action ละ1 2ที่ไอ้พี่ก็เป็นผู้หญิง พี่ใหญ่มาทำไม
ผู้ช่วยนะครับยาย ครับ
ยายได้ไปหาหมอครับ
มันต้องแบบหยิบจริงเล่นเมื่อกี้ถูกแล้วคือแบบ ก็คือมันต้องทำได้แล้วก็เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยก็ไม่ถึง
เฮ้ย สอง
ขวัญ
1 2 3 Action.
ฉันอยากให้นายคิดดีก่อน ฉันไม่อยากให้นายคิดว่าฉันมองว่านายเป็นไอ้โง่เหมือนที่นายเข้าใจ ฉันอยากให้นายเก็บหมู่บ้านโพชัยไว้ในความทรงจำ ของฉันก็ได้
13จาก 12A ครับ1 1
ฮะ
ผมก็เห็นว่าน้าเซอร์อยากเล่นหนังบู ก็เลยให้คิวบูสัก 2-3 ยก
ว่าแต่ ผมกับไอ้จ้อยเนี่ยเล่นโอเคไหมครับผู้ใหญ่
ที่คุณเข้ามาช่วยผมโดยที่ไม่กลัวว่าจะถูกทำร้ายเพราะคุณเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดนี่เอง โย อย่ามายุ่งกับผม แต่จะแก้ตัวอะไรอีกอะ
ฉันไม่ได้แก้ตัว ฉันแค่จะมาอธิบาย ไม่นายหลุด
คนที่ทำร้ายนายคนนี้
ฉันยอมรับนะ
แก้ตัวอะไรอีกอะ
มาร์ค ใช่ครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเราโพชัยคืออะไร ถูกต้องครับ
เอาไอ้เนี่ยให้เขานอนอยู่ด้านบนดิ
ถ้าปล่อยให้มาจับปลาเองเนี่ยเดี๋ยวจะหน้ามงหน้ามืดไปได้
เฮ้ยฉันได้ปลาแล้ว
ไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ปลา
ตัวโยง
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย ปลา
นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันหนีแล้วเร็ว
จับฉันได้ปลาแล้วฉันได้ปลาแล้ว
คุณ
มันไม่ใช่ปลา
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้ภูมิทำปากด้วยอ่ะ
ซีนจับปลาครับล่วงไปแล้วครับ นี่ดูผลประกอบการครับทุกคน ฉ่ำไหมครับ
ฉ่ำฉ่ำมาก
อยากให้ทุกคนได้มาชิมบ่อน้ำที่โพชัย ปลาสลิดทอดน้ำปลาหลายตัวอร่อยอร่อย
มาจากที่นี่
มาจากที่นี่
เมื่อกี้คุณก็จับปลาได้นี่
ใช่ แต่เมื่อกี้นีโม่
เฮ้ย ปลาชะโด
อะไรนะปลาชะโดเหรอ
ที่เลี้ยงแบบปลาชะโดนั้นอ่ะ
ซึ่งซีนนี้ถือว่าเป็นซีนหนึ่งในซีนที่ถ่ายยากที่สุดของพวกเรานะครับเพราะมี CG นะครับ มีการกินน้ำมีการกินโคลนมีการชิม แร่ธาตุ
แร่ธาตุ
คุณเคยไหมครับปกติสปาที่กรุงเทพเนี่ย30,000นะครับคุณแช่โคลน
ครับ
ผมแช่ฟรีครับ
อันนี้สปีด
ถ้ายืด
หลายรอบเกินอ่ะมันหมดแล้ว
ก็คือเรารู้สึกว่ามันก็ดูตั้งใจทำให้เราเนาะ
เอ้ายายถูหลังให้ฉันด้วยสิ
เลิกทำเป็นผมเป็นเด็กได้แล้ว มันไม่ได้รู้สึกดีอะไรขึ้นเลย
เอาตามมาดิรู้สึกรอ
นี่คุณจะต้องไปไหนอีกวะเนี่ย โอ้ย
สวัสดีครับซีนนี้นะครับเป็นซีนหนาวสั่น หนาวไหมเป็นซีนที่แบบว่าเป็นการทำความสะอาดครับคือไปช่วยยายสามาแล้วก็เลอะโคลนก็เลยมาช่วยล้างกันไม่ได้คิดอะไรครับก็อาบน้ำให้เด็กอาบน้ำให้เด็กแค่นั้นแหละ
แล้วคุณบอกอะไรเป็นสปา
เป็นสปาไงที่กรุงเทพปกติเขามีสปาใช่ไหมนี่โพชัยไม่มีสปา
เขาใช้อะไรครับ
เขาใช้โคลนไงครับนี่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะ
โคลนแบบนั้นเลยนะ
ใช่โคลนตมอ่ะ เอาไม่ใช่เลยโคลนเฉย
โคลน
นะครับโอเคไปอาบน้ำต่อนะครับไปครับ
ประจำปีแม่ประจำปี
งานประจำปีสนุกเยอะ
ไปไปอาบน้ำอาบผ้าพาไปตลาด
มัน
เพราะที่พาไปตลาด จะได้รักตลอดไป
มันชอบเยอะ มันเป็นอะไรบ้างอ่ะเอ้าเห็นอยู่นะมันปวดนิดหน่อย
ยายลองเอาน้ำอุ่นประคบดูนะครับ
ไม่ต้องขอบใจอะไรจะมาเยอะแยะมากมาย
ได้กลับบ้านแล้ว
บูลลี่ปะเนี่ยไปจับพุงเขาเนี่ยคืออะไร
โอ้ยวันนี้จับพุงทั้งวัน เรื่องปกติจับพุงเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคิวแรกครับ สวัสดีครับจบไปแล้วครับคิวแรกครับ 3 ทุ่ม 50เร็วกว่าเวลา 10 นาที ถือว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสุดยอดมากๆกลับบ้านเย่เย่ go go
go go
ดีดไหมดีดไหมแต่ว่า
คุณอย่าลืมว่าพรุ่งนี้มีต่อนะ
พรุ่งนี้มีต่อครับตอน6 โมงเช้าต้องขึ้นรถแล้วมา ซึ่งวันนี้พี่ต้องพาหนูไปส่งไปกลับบ้าน
เดี๋ยวมีพี่ผู้ใหญ่ไปส่งนะ
ถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุข มันก็จะลืมเรื่องเจ็บปวดไปเอง
เอา ซีนนี้เป็น
บอลครับเตะบอลคือที่เห็นเหงื่อนี่ไม่ใช่เสร็จนะ
ไม่ใช่น้ำนะเหงื่อจริงๆๆไม่ได้แบบพ่นอะไรเลย
เหงื่อจริง ไม่มีเราเล่นจริง
จริงก็ฝากทุกคนรอติดตามซีนนี้ด้วยนะครับคือมันเป็นซีนแบบกวนๆนะครับของพวกเรา3คน
เราได้ซีนนี้มาด้วยน้ำเหงื่อน้ำแรง
ซีนนี้เหนื่อยสุดละตั้งแต่ผมถ่ายมาตอนนี้นะ
เพราะว่าเพิ่งถ่ายมา4 ตอน
เพราะว่าเพิ่งถ่าย ครับผมก็ไว้รอติดตามครับผมบ๊ายบาย
And action ปึ๊บออกมา action สองคนที่ไปแบงค์ถูอยู่ มันถอนถอนขามาได้
เพิ่มให้ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลนั่นแหละ
เฮ้ยถึงแล้วเนี่ยทำไมมันล้างไม่ออกวะ อะไร
เดี๋ยวนะไอ้กันแล้ว
ถ้ากูไม่ได้คำตอบ กูจะฝากรอยแผลไว้ที่หน้า
เพื่อนชั่วแบบนี้ครับจีบทั้งแฟนพี่แฟนผมมันก็เป็นโรคจิตที่ชอบเมียชาวบ้านแน่เลยครับ
มันอยู่ไหน มึง
ซีนี่ครับดูเสียงก็ได้ครับเสียง
คือผมตกใจมากพี่อ้นแบบไม่เตรียมกันเลยอะตกใจจริง
เราต้องไม่เตรียมไงน้องจะได้ต้องตกใจจริง
เรียวๆเลย
นี่
ครับ
เหยื่อ
ดูเสื้อครับดูรอยยับนี่ตกใจมาแต่ก็เรียวดีเรียวก็เรียวเดียวพี่เขามืออาชีพแบบ
นี่ต้องถามผู้หญิงคนเดียวในกองวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โหดมากค่ะพี่โอเล่นน่ากลัวมาก
จริงๆซีนนี้ก็คือโยชินอ่ะเขาหนีเราไปละแล้วทีเนี้ยแซกก็ไม่รู้จะตามไงเราก็ต้องไปเค้นกับเพื่อนแล้วเราก็ไปตามสื่อมาว่าพวกเนี้ย เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวของโยธินที่ยังเรียนอยู่ เราก็เลยใช้อำนาจบาดใหญ่เข้าไปข่มขู่เลยว่าเราทำบ่อยแบบนี้ทำบ่อย เพื่อจะเค้นว่าโยธินเนี่ยหนีไปอยู่ที่ไหนครับผมเราก็ใช้แบบทุกอย่างเลยเค้นมาสุดท้ายพวกเขาก็ไปดูกันเอง
ถูกต้อง
มึงจะบอกกูดีๆหรือให้กูกระทืบมึงก่อน ฮะ พวกมึงสามตัวเนี่ย ตอแหลกันนั้นน่ะ
ฟ้าใจเย็นมึงช่วยเว้นช่องว่างให้กูอธิบายนิดนึง ดีนะ ที่คนที่นี่เขาช่วยกูเอาไว้อะ ไม่อย่างนั้นตอนนี้กูก็คงไม่ได้มานั่งคุยกับพวกมึงแล้ว
ก็กูไม่รู้ว่าจะโกหกยังไงอะตอนนั้นอะไม่งั้นอะพวกกูก็โทรหามึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ดูดีแบบเด็กไง
ผมหยุดเรียนตั้ง2 ปี ก็อีก2 เดือนอ่ะ ผมก็จะบรรลุนิติภาวะแล้ว ต้นเหลือคนนี้ใช่ไหม
คนนี้พี่
ไม่ใช่คนนี้เสื้อเหลืองเนี่ย
พี่เชื่อว่าเราไม่ได้ขโมยโอเคเดี๋ยวพี่เป็นพยานให้เนาะใจเย็นเนาะใจเย็นโอเคค่ะ
หันมาคิดดังๆ Action จับ ตะโกนไป